สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จะมาเฉลยแนวข้อสอบเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับที่ที่พี่ลงไว้เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละข้อคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกไหนนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกถามว่าในการผสมพันธุ์ระหว่างถั่วสายพันธุ์แท้นะครับ ที่มีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลืองนะครับ กับเมล็ดย่นสีเขียวเนาะพบว่า เอฟ หนึ่ง ทุกต้นมีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลืองนะครับ และ เอฟ สอง มีอัตราส่วนฟีโนไทป์เท่ากับ เก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่งนะครับโจทย์ถามว่าในอัตราส่วนนี้นะครับ ลักษณะใดที่มีสัดส่วนเท่ากับเก้าเนาะเวลาที่เราเจอโจทย์เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของกฎของเมนเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ จุดที่สำคัญนะครับที่น้องๆควรจะสังเกตก็คืออัตราส่วนเนาะอัตราส่วนของรุ่นลูกที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นตัวบอกว่า รูปแบบของจีโนไทป์นะครับที่มีการผสมพันธุ์กันนั้นเนี่ยเป็นไปตามกฎของเมนเดลหรือไม่ ซึ่งถ้าพอเราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นเป็นไปตามกฎของเมนเดลเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถแก้ปัญหาโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรา สังเกตจากอัตราส่วนของฟีโนไทป์นะครับในลูกรุ่นที่สองนะครับหรือ เอฟ สอง เนี่ย นะครับน้องๆจะสังเกตว่ามันมีอัตราส่วนเป็นไปตามกฎของเมนเดลข้อที่สองเนาะนะครับที่เป็นการศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตาสองลักษณะ หรือที่เราเรียกว่า dihybrid cross นะครับ อ๋อที่เราเรียกว่า dihybrid cross นะครับก็คือตรงเนี้ย ก็คือจะมีการศึกษาลักษณะของรูปร่างของเมล็ดนะครับกับสีของเมล็ดไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับซึ่ง ในการศึกษาของเมนเดลเนี่ยลูกรุ่นที่สองเนี่ยจะมีฟีโนไทป์เป็นไปตามอัตราส่วนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเห็นว่า ลักษณะของที่มีอัตราส่วนเป็นเก้าเนี่ยนะครับสัดส่วนเป็นเก้าก็คือจะเป็นลักษณะเด่นของทั้งรูปร่างและก็สีของเมล็ดนะครับซึ่งตรงนี้ถ้า น้องๆจำได้เนี่ยก็คือมันจะสังเกตจากรุ่นพ่อแม่เนาะที่มีลักษณะ เด่นนะครับว่ามันมีลักษณะใดสมมุติเราไม่อ่าถ้าเรายังไม่ทราบนะครับให้เราดูจาก ลูกรุ่นที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่า จากการผสมพันธุ์รุ่นอ่ารุ่นพ่อแม่นะครับรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะมีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลืองทั้งหมดเนาะซึ่งตรงนี้ การที่ ลูกลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง มีการผสมพันธุ์แล้วได้ลูกรุ่น เอฟ สอง เป็นไปตามกฎข้อที่สองของเมนเดลเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ มีจีโนไทป์นะครับจีโนไทป์ที่อยู่ในสภาพ heterozygous เนาะก็คือ R ใหญ่ R เล็กนะครับ Y ใหญ่ Y เล็กอันนี้กำหนดให้ R ใหญ่แทนลักษณะเมล็ดกลมนะครับแล้วก็ Y แทนลักษณะเมล็ดย่น R Y ใหญ่แทนลักษณะสีของเมล็ดนะครับคอสกันเนาะ นะครับตรงนี้ก็จะได้อัตราส่วนของ ลูกรุ่นที่ สองเนี่ยเป็นไปตาม อัตราส่วนนี้เลยนะครับก็คือเก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่า รุ่นพ่อแม่ก็จะมีที่เป็นลักษณะพันธุ์แท้เนี่ยก็คือจะมีลักษณะ รูปร่างเมล็ดเป็นมีลักษณะกลมนะครับแล้วก็เมล็ดมีสีเหลืองนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ จุดสำคัญก็คือให้เราสังเกตอัตราส่วนของฟีโนไทป์ของลูกรุ่นที่สองเนาะว่ารวมถึงรุ่นที่หนึ่งว่ามันเป็นไปตามกฎของเมนเดลหรือไม่นะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อสองถามว่าการผสมพันธุ์ในข้อใดที่เป็นการผสมพันธุ์เพื่อทดสอบนะครับหรือ test cross เนาะ key ของ key ของโจทย์ข้อนี้ก็คือการผสมพันธุ์ทดสอบหรือ test cross ซึ่งตรงเนี้ย นะครับตรงนี้พี่อธิบายนิดหนึ่งเนาะก็คือเป็นการ ผสมเพื่อที่จะต้องการดูว่า ต้นอ่า ลักษณะจีโนไทป์ที่แสดงลักษณะเด่นเนี่ย นะครับมันมีจีโนไทป์อยู่ในรูปแบบใดระหว่าง homozygous กับ heterozygous นั่นเองนะครับอย่างเช่น คือจีโนไทป์ลักษณะเด่นเนี่ยมันจะสามารถแสดงออกมาได้สองแบบเนาะก็คืออาจจะอยู่ในสภาพ homozygous นะครับก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่นะครับหรือ อาจจะอยู่ใน รูปของ heterozygous นะครับก็คือ A ใหญ่ A เล็กซึ่งตรงนี้ ก็ต้องการทดสอบว่ามันมี จีโนไทป์เป็นอย่างไรนะครับเราสามารถใช้วิธีการผสมทดสอบก็คือเป็นการนำเอามาผสมกับสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ที่มีลักษณะด้อยนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงต้องนำมาผสมกับ ลักษณะด้อยเนื่องจากว่าลักษณะด้อยเนี่ยเป็นลักษณะที่เราทราบ จีโนไทป์อยู่แล้วนะครับก็คือ A เล็ก A เล็กเนาะก็คือมันสามารถแสดงออกในรูปแบบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเราสังเกตจากตัวเลือกนะครับเราก็หาดูว่า ตัวไหนที่มันมีการ cross กับที่เป็นลักษณะด้อยซึ่งต้องเป็นลักษณะด้อยทั้งหมดเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีอยู่สองตัวเลือกก็คือตัวเลือกที่สี่ กับตัวเลือกที่ห้านะครับที่มี จีโนไทป์เนี่ย นะครับเป็น เป็นลักษณะ recessive นะครับที่เป็นลักษณะด้อยเนาะแต่ทีนี้ เราจะสังเกตว่าตัวเลือกที่ห้าเนี่ยมันเป็น ตัวที่นำมาผสมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะด้อยเช่นเดียวกันนะครับเป็นลักษณะด้อยพันธุ์แท้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจริงๆตรงเนี้ยถามว่าจีโนไทป์ตรงนี้เราทราบ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาทดสอบเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะครับคำตอบก็คือตัวเลือกที่สี่นั่นเองเนาะก็คือ ที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะครับ B ใหญ่ B ใหญ่นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ เสริมนิดนึงนะครับก็คือถ้า จีโนไทป์ที่นำมาทดสอบนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าว่ามันอยู่ในสภาพ homo หรือ heterozygous นะครับเราดูว่า ถ้ารุ่นลูกที่เกิดขึ้นนะครับมีเพียงปรากฏเพียงลักษณะเดียวหรือมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมด ก็แสดงว่ามันมีจีโนไทป์เป็น dominant หรือเป็นอ่าหรืออยู่ในสภาพ homozygous นั่นเองนะครับอย่างตัวเลือกที่สี่เนี่ยนะครับเมื่อนำมาผสมแล้วเนี่ย ลูกที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะเด่นทั้งหมดนะครับ เนาะที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับแล้วก็ B ใหญ่ B เล็กนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็น จีโนไทป์ที่ เป็น heterozygous นะครับมันจะได้รุ่นลูกที่มีอัตราส่วน นะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็คือจะมี ลักษณะนะครับที่เป็น นะครับอ่าสมมติเป็นตรงนี้เนาะ A ใหญ่ A เล็กกับ B ใหญ่ B เล็กนะครับผสมกับตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น A ใหญ่ นะครับ A ใหญ่ A เล็ก นะครับ A ใหญ่ A เล็กแล้วก็ B ใหญ่ B เล็กนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือ A เล็ก A เล็กกับ B เล็ก B เล็กนั่นเองนะครับตรงนี้ จะมีอัตราส่วนเท่ากันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองโอเคนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อสามเนาะ ข้อนี้โจทย์ถามเกี่ยวกับการ ผสมพันธุ์ของถั่วลันเตาเช่นเดียวกันนะครับนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าในถั่วลันเตาเนี่ยลักษณะเมล็ดกลมนะครับซึ่ง กำหนดให้เป็นลักษณะเด่นนะครับต่อเมล็ดย่นนะครับแล้วก็มีลักษณะเมล็ดสีเหลือง นะครับกับเมล็ดสีเขียวอีกลักษณะหนึ่งที่มีการศึกษานะครับสีเหลืองเป็นลักษณะเด่น ทีนี้โจทย์ถามว่าโจทย์กำหนดเราต้องดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเนาะโจทย์กำหนดว่าการผสมพันธุ์ระหว่างถั่วเมล็ดกลมสีเหลืองนะครับด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าได้ลูกที่มีอัตราส่วนนะครับสองลักษณะก็คือเมล็ดกลมสีเหลืองกับเมล็ดย่นสีเหลืองเนี่ยในอัตราส่วนสามต่อหนึ่ง นะครับแล้วโจทย์ถามว่าข้อนี้ ข้อใดคือจีโนไทป์ของพ่อและแม่นะครับ ตรงนี้อย่างที่พี่บอกเนาะว่าเราต้องสังเกตอัตราส่วนของ จีโนอัตราส่วนของฟีโนไทป์ที่เกิดขึ้น จะเห็นว่า เมื่อนำมาผสมแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็น dihybrid cross นะครับก็คือมีการ พิจารณาสองลักษณะนะครับก็คือลักษณะรูปร่างกับสีของเมล็ดเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เราจะสังเกตว่า ลักษณะของรุ่นลูกที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันมีลักษณะ สีของเมล็ดเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นจัดเป็นลักษณะเด่นเนาะนะครับในขณะที่ อัตราส่วนตรงนี้รูปร่างของเมล็ดอ่ะมันมีอัตราส่วน สามต่อหนึ่งเนาะสามต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นอัตราส่วนตรงนี้ถ้าน้องๆจำได้ก็คือมันจะเป็นไปตาม กฎข้อที่หนึ่งของเมนเดลนะครับที่ได้จากการศึกษาเพียงลักษณะเดียวหรือที่เราเรียก monohybrid cross นะครับซึ่งลักษณะฟีโนไทป์ของรุ่นลูกที่ได้เนี่ยจะมีอัตราส่วนเป็นสามต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเราพิจารณาโจทย์นะครับให้เราดู กำดูจีโนไทป์ที่มัน เขียนจีโนไทป์ที่แสดงลักษณะของรุ่นลูกที่เกิดขึ้นซึ่งจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นจีโนไทป์ของ ลักษณะสีของเมล็ดเนี่ยจะต้องไม่เกิด ไม่ทำให้เกิดเมล็ดสีเขียวเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่า จากข้อตัวเลือกที่สี่กับตัวเลือกที่ห้าเนี่ยนะครับอันนี้มีโอกาสที่จะ ได้เซลล์ลูกอ่ารุ่นลูกที่มีลักษณะเมล็ดสีเขียวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา ตัดออกไปก่อนเลยเนาะ เช่นเดียวกับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะที่ควบยีนอ่าจีโนไทป์ที่ควบคุม รูปร่างลักษณะรูปร่างของเมล็ดเนี่ยจะสามารถให้ลูกที่มี ลักษณะรูปร่างเมล็ดกลมเท่านั้นเนาะเพราะมันเป็น W ใหญ่เหมือนกันทั้งสอง ทั้งทั้งพ่อและแม่เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณานะครับตัวเลือกที่สองกับสาม เราก็ดูว่า มันมีจีโนไทป์ที่ยีนที่ควบคุมลักษณะ รูปร่างของเมล็ดเนี่ย คู่ไหนที่สามารถทำให้เกิดอัตราส่วนสามต่อหนึ่งได้นะครับก็จะสังเกตว่าถ้าเป็นตัวเลือกที่สองเนี่ยนะครับมันก็จะมีอัตราส่วนที่ได้เนี่ย นะครับก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คือ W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  นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่กับ W ที่อยู่ในสภาพ heterozygous นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเองนะครับก็คือจีโนไทป์ ที่ควบคุม ลักษณะรูปร่างของเมล็ดเนี่ยจะต้องอยู่ในของรุ่นพ่อแม่เนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพ heterozygous เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแนวข้อสอบนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่พี่นำมาให้ดูนะครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวจะมีให้น้องๆติดตามนะครับได้ทาง YouTube เนาะรวมถึงทางหน้าเพจนะครับก็จะมีตัวอย่างโจทย์ในเรื่องอื่นๆนะครับที่มักจะที่เคยออกสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทสองหรือเก้าวิชาสามัญนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้พี่ก็จะไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ